อ่ะสวัสดีครับผมนะครับสวัสดีกับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็พบกับผมครับนิคกี้รีวิวนะครับอ่ากับทางช่อง Nic Channel นะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมมีรุ่นที่ลูกค้ารอคอยในการรีวิวมาแล้วนะครับอ่าเป็นรุ่น ห้าสิบห้า นิ้วนาโนแปดสิบ นะครับ รหัสรุ่นนะครับ ห้าสิบห้า นาโนแปดสิบ ที พี เอ นะครับอ่าถ้าลงท้ายด้วย ที พี เอ จะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอ่านี่เลย เดี๋ยวเรื่องส่วนลดเรื่องราคาเดี๋ยวเราค่อยพูดกันตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูเรื่องของขอบก่อนนะครับ เรื่องของ body ก่อนนะครับ ภาพมุมมองกว้างเหมือนเดิมนะครับผมนะครับ มาพร้อมกับดีไซน์นะครับ ดีไซน์ของขอบรูปที่เปลี่ยนไปตอนนี้อ่าขอบบางนะครับ ครับผมอ่าแล้วด้านหลังเป็นโลหะนะครับอ่าระบายความร้อนได้ดีนะครับผมรูปทรงด้านหลังนี่จอกเหลี่ยมนะครับ ที่ออกมาออกแบบมาแบบนี้เพราะว่าเวลาที่เราติดผนังนะครับ มันจะมีรูยึดที่ผนังอยู่ใช่ไหมครับ พอยึดเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้นะมันจะมีขาแขวนแบบใหม่ก็คือมันจะแนบติดกับที่อ่าผนังตรงนี้เลย เราก็จะเห็นแกบแค่นี้มันจะเป็นเหมือนกรอบรูปนะครับผมอ่าก็ได้อีกดีไซน์หนึ่งนะครับ ประมาณนี้ก็คือแนวอ่าการคิดเนี่ยน่าจะเป็นในแนวของเรื่อง Gallery Art นะครับอ่าสามารถที่ใช้ติดผนังนะครับ แล้วก็ปีนี้ Nano แปดสิบ จะเปลี่ยนไปนะครับ ในเรื่องของ port หลาย ๆ อย่างนะครับ ก็สายเสียบขึ้นด้านบนนะครับ แบบนี้นะครับ มีที่เก็บสายเปิดปลดแบบนี้นะครับ เก็บสายนะครับ มีมาให้สาม สามอันนะครับ มีด้านนู้นอีก แล้วก็ใส่ด้านกลางอีก จะขยับไปด้านกลางก็ได้นะครับ จะเป็นรูเสียบนะครับ เสียบแล้วก็ดึงสายลงตรงกลางก็ได้นะครับ ส่วนสายถ้าเราเป็นขาตั้งโต๊ะแบบนี้ก็เหน็บนะครับ สายสัญญาณต่างๆครับ เหน็บเข้ามาแล้วก็เข้าลงขามาอ่าขอขออภัยอ่าเข้าลงขามาแบบนี้นะครับอ่าถ้าเกิดว่าเราจะเอาออกเราก็สไลด์ลงนะครับ สายก็จะถูกเก็บแบบนี้นะเมื่อเราสไลด์อ่าเก็บสายเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ประกบครับผมนะครับ แล้วก็สไลด์ขึ้นอ่านะมันจะมีล็อกอยู่นะครับมือเดียวไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อ่ะ อ่าโอเค พอสไลด์ขึ้นปุ๊บก็จะได้แบบนี้นะครับ สายก็จะเก็บดูเป็นระเบียบ ไม่มีสายไฟลงมาห้อยอะไรตรงกลางแบบนี้นะครับ อ่า อ่า แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อ พอร์ตเชื่อมต่อจะเป็นแบบนี้ ยู เอส บี เนี่ยจะอยู่ทางด้านบนนะครับ อ่า แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี กับ อี อาร์ ซี เนี่ยอยู่ช่องหนึ่งกับช่องสองนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ สาม สี่ อยู่ด้านล่างนะครับผม แล้วก็พอร์ตสายแลน พอร์ตสายแลน แล้วก็แจ็คหูฟัง สามจุดห้า นะครับ optical นะครับดิจิตอลทีวีเนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับ ขออภัยนิดนึงนะว่าพื้นที่แคบนะถ่ายทำลำบากนิดนึงอ่ะทีนี้เรามาเปรียบเทียบระหว่างขอบของตัว ยู เอช ดี นะครับ เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ กับตัว Nano แปดสิบ กันบ้างนะครับ ขอบจอจะเป็นแบบนี้นะครับอ่านะครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นของ ยู พี เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ ก็คือรุ่นที่เป็น ยู เอช ดี สี่ เค นะครับ ส่วน Nano Cell นี่ก็จะมีการออกแบบแบบลบคมนะครับ คนจะคนละสีนะ อ่า มีการตัด ตัดแต่งตัวขอบสักนิดนึงนะครับ อ่า อ่าทีนี้เรามาดูความสามารถกันบ้างดีกว่านะครับ อ่าลืมพูดถึงรีโมท รีโมทจะเป็น Magic Remote New สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Point and Scroll นะครับผม แล้วก็ Voice Command นะครับ Easy Grip นะครับ ก็ใช้งานง่ายเหมือนเดิม ลักษณะเหมือนเดิม แต่ว่าออกแบบให้เข้า เข้ารูปกระชับมือมากยิ่งขึ้นนะครับ จะไม่มี ลูกศรให้เราเห็นแล้วนะครับ ซ้ายบนลงล่าง แต่ว่ายังกดได้เหมือนเดิมนะ จะกดซ้ายกดขวาลงล่างได้หมดนะครับ อ่า อ่ะ ทีนี้นะครับ เวลาที่เรากดรูปบ้านนะครับ ตัวนี้มันจะมาพร้อมกับ WebOS หก ตัวใหม่นะครับ คือกดปุ๊บนี่เห็นอย่างนี้เลย ใช้งานง่าย เห็นแบบเต็มตาเลยครับ ไม่ต้องไปแอบซ่อนอยู่มุมใดมุมหนึ่งใช่ไหมครับ มีอ่า พยากรณ์อากาศนะครับ สภาพอากาศให้เราดู ตัวนี้เราสามารถตั้งได้นะครับว่าจะให้เป็นที่ไหนอย่างอย่างเนี้ย ผมก็ตั้งเป็นอ่าพระนครศรีอยุธยานะครับ เพราะว่าผมร้านผมอยู่พระนครศรีอยุธยา ตอนนี้ก็มี พายุฝนฟ้าคะนองอุณหภูมิ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับอ่านะครับ ก็แอปพลิเคชันนะครับที่มีมาให้เนี่ยผมติดตั้งมาหมดแล้วที่เราจำเป็นทุกอย่างนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น Netflix นะครับอ่า Disney Plus นะครับ YouTube อ่าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ แอปตัวนี้นี่สำคัญครับ แอปดูทีวีออนไลน์นะครับผม ซื้อที่ผมเท่านั้นนะครับ ผมจะมีแอปตัวนี้ให้นะครับ ฟรีไม่เสียเงินไม่เสียรายเดือนไม่มีหมดอายุนะครับ ไม่ต้องมาเดือนต่อเดือนนะครับอ่าโปรแกรมวิวนะครับ iQIYI Apple ที วี นะครับผม อ่า ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทีนี้เวลาที่ลูกค้าซื้อไปใช้งานแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยครับ มันจะไม่ได้เรียงแบบนี้ถูกไหม วิธีการเรียงนะครับ ให้กดไปที่ รูปดินสอ ก็สามารถที่จะลากได้เลยครับ ว่าจะเอาอันไหนไปไว้ตรงไหนกดคลิกวางนะครับ หรือใช้ด้านบนก็ได้ครับ การแก้ไขอัจฉริยะกดใช้ปุ๊บ ตัวเครื่องทำการเรียงให้เองครับผมว่าเราใช้อันไหนมากที่สุดก็จะไปไว้ข้างหน้า แล้วแต่ความชอบนะครับผม อ่า ทีนี้ เข้า YouTube เข้า YouTube ก่อนอันดับแรกนะครับ อ่ะ แป้นพิมพ์ก็ยังไม่มีภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับ แต่เสียงภาษาไทยใช้ได้ปกติเหมือนที่เราเคยใช้กันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอเปิดภาพดีกว่าเป็น เอ็กซ์ เอช ดี อาร์ แล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเดี๋ยวขอเทสสักแป๊บหนึ่ง นิดนึงแล้วกัน ภาพสีสันค่อนข้างชัดนะครับค่อนข้างสีจะสดอยู่แล้วเพราะว่าเป็น NanoCell ปีนี้จะสว่างมากกว่าเดิมนะครับอ่า ภาพเนี่ยดูมีมิตินะครับ มีมิติขึ้นนะครับผม อ่าถ้าภาพเนี่ยเป็นโหมด เอช ดี อาร์ แบบดีๆอ่ะภาพจะดูเหมือน เหมือนเราเจาะผนังเลย เหมือนเราเจาะช่องสี่เหลี่ยมแล้วมองทะลุไปอีกมิติหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างดีนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ การที่เราจะเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Internet Browser นะครับอ่า Disney Plus อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใครที่มีบัญชีอยู่แล้วก็อ่าสมัครบัญชีแล้วก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ หรือ นี่แอปตัวนี้ครับ ขอแนะนำแล้วกันเป็น เอส เอส ไอ พี ที วี เอาไว้ดูทีวีออนไลน์นะครับอ่าท่านใดที่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับอ่าซื้อทีวีสมัยใหม่ เราก็อยากจะได้ทีวีที่ไม่ต้องต่อกล่องต่อจานถูกไหมครับผมไม่ต้องต่อสายอะไรไม่ต้องเดินสายนะครับอ่าอย่างนี้วันอย่างอย่างเช่นวันนี้ผมมีลูกค้าท่านหนึ่งมาซื้อทีวี อยากได้ทีวีที่ อ่าไม่ต้องใช้กล่องใช้จานเพราะว่าเขาอยู่บนเรือนะครับ อาจจะเป็นอยุธยาเนี่ยจะมีการขนส่งเกี่ยวกับ ทรายแบบเรือทรายนะครับในแม่น้ำ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้เสากาก้างปลาเราต้องคอยหมุนเออผมผมเพิ่งรู้ว่าเขาบอกว่ามันต้องคอยหมุนเสาใช่ไหมอยากได้แบบที่ไม่ต้องคอยหมุนเสา ผมก็เลยบอกว่าแล้วพี่มีอินเทอร์เน็ตไหมเขาบอกว่ามีอินเทอร์เน็ตมือถือ ผมก็เลยบอกว่างั้นพี่ซื้อแบบนี้เลยครับผมนะครับจะได้ไม่ต้องไปคอยหมุนจานนะผมฝนตกยังไงเราก็ดูได้นะครับอ่า พอเปิดมาก็ดูทีวีได้ปกติ อยากจะกดช่องใครหลายคนบอกว่าโอ้โหมันยุ่งยากใช่ไหมพอเราเปิดเสร็จแล้วเนี่ยเราสมมติเราจะดูช่องสามเรากดสามสามเลย นะครับ ก็หลายท่านที่ใช้ได้แอปตัวนี้ไปแล้วเข้ามาดูนะครับ ก็ช่องแก้ไขให้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องสามช่องเจ็ดแก้ไขให้แล้วนะครับ ภาพชัดเป๊ะแล้วก็การเปิดมาทีแรกเนี่ยมันยังไม่ชัดหรอกเพราะว่ามันจะต้อง buffering ก่อนนะครับ อย่างกระตุกนิดนึงเนี้ยปุ๊บเนี่ยไม่ใช่กระตุกเพราะอินเทอร์เน็ต แต่ว่ามันกระตุกเพราะความละเอียด พอตัวเครื่องดึงความละเอียดชัดมาปุ๊บเครื่องก็จะทำงานปกตินะครับอ่าก็คือแต่ว่าความละเอียดเนี่ยความชัดก็จะสูงขึ้นนะครับ ตามปกติ นะครับ แต่เนี้ยผมใช้เน็ตอินเทอร์เน็ตมือถือผมในการแชร์อยู่นะครับ มันก็จะค่อนข้างช้านิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นเน็ตบ้านหรือว่าเน็ตแพ็กเกจแรงๆก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของการรับชมนะครับอ่า ห้าสิบห้านิ้วนะครับ ตัวหลายคนชอบถามว่าห้าอ่า NanoCell ที่เป็นนาโนเจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด แปดศูนย์ ต่างกันยังไงนะขอตอบตรงนี้เลยก็คือ ถ้าเป็นตัวนาโนเจ็ดห้ากับเจ็ดเจ็ดเนี่ยสเปคเหมือนกันต่างกันที่สีของตัวเครื่อง ส่วนนาโนแปดศูนย์เนี่ยต่างกันที่ระบบหลอดไฟนะครับ ระบบหลอดไฟก็คือจะเป็นหลอด เอช แอล อี ดี นะครับ และมี Local Dimming ก็คือเปิดปิดแสงเป็นโซนๆ สมมติว่าฝั่งนู้นมีภาพไฟติดตรงนู้นฝั่งนี้มืดดำสนิทนะไม่มีไฟ นะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่า ตัวที่เป็น Nano เจ็ดสิบห้า กับ เจ็ดสิบเจ็ด จะเป็น Direct แอล อี ดี Direct แอล อี ดี ก็คือเป็นหลอด แอล อี ดี Backlight ที่อยู่ด้านหลังนะครับผม อ่า นะฮะ ทีนี้นะถามว่าภาพต่างกันมากไหม ก็ไม่ต่างนะครับ แต่ว่ามันจะมีผลต่อที่เราดูในที่แสงน้อย หรือว่าปิดไฟดูภาพยนตร์นะครับ เรื่องของแสง backlight ตัว Nano แปดสิบ ก็จะทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้อ่ะ เรามาพูดถึง ตัวอื่นกันบ้างนะครับ อ่ะ ตัวนี้ลืมเล่นนะครับ ก็ เดี๋ยวหลายท่านที่เข้ามาดูที่เป็นอ่าสมาชิกใหม่อาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมแนะนำตัวนี้ วันนี้มันดียังไงหนึ่งเลยก็คือเรื่องเรื่องของระบบ เอ ไอ นะครับ สมมุติว่าผมอยากจะเชื่อมต่อบลูทูธอยากจะค้นหานะครับ อยากจะตั้งเวลาทีวีอย่างเงี้ย ตัวนี้คือระบบ เอ ไอ มันสามารถที่จะสั่งงานด้วยเสียงได้อย่างเช่นนะครับ ค้นหารายการตลก นะครับ วิธีการกดคือกดไมโครโฟนค้างไว้แล้วพูดพูดเสร็จแล้วปล่อยครับ ตัวเครื่องก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย นะครับ
นี่คือผลลัพธ์จากรายการตลกคุณต้องการราชินเรื่องใดในภาพยนตร์เรื่องเหล่านี้
อ่ามีเสียง Siri ในเครื่อง นะครับเสียง Siri ก็เหมือนเราเป็นไอรอนแมนเลยครับมีจาวิสนะครับคอยช่วยเหลือนะครับคอยค้นหานะครับ แบบนี้เลย อยากดูไหนก็คลิกครับ ตัวเครื่องก็จะเล่นนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเราจะสั่งให้ตัวเครื่องทำงานนะครับ อย่างเช่น การตั้งเวลาสมมตินะ ปิดทีวีตอนห้าทุ่มอย่างเงี้ย เราก็สั่งเลย
โอเคฉันจะปิดทีวีเวลาห้านาฬิกาพีเอ็ม
อ่ะโอเคฉันจะปิดทีวีเวลาห้านาฬิกา พี เอ็ม ถึงเวลาห้าทุ่มทีวีปิดเอง ไม่ต้องกังวลในการที่เราจะต้องมา เข้าตั้งค่า เข้าเวลาตั้งเวลาปิดอะไรอย่างนี้ นี่คือวิธีลัดนะครับ อ่า อันนี้ส่งมาจาก Siri นั่นเองนะครับ ใช้งานง่ายขึ้น รีโมทเป็น pointer นะครับ เป็น pointer ไร้สาย ปีนี้เนี่ย pointer จะเป็นโปร่งแสงนะครับ ดูดีขึ้น ดูมีสไตล์มากขึ้นนะครับ จริงๆการใช้เราไม่ต้องชี้แบบนี้นะ ไม่ต้องแบบอันนี้ครับผมนะครับ วิธีการใช้ก็คือถือตรงๆครับ แล้วหันซ้ายหันขวา หันซ้ายหันขวาขึ้นลง ใช้การในหักข้อมือเอา ไม่ต้องแบบนี่ นี่อย่างเงี้ยไม่ต้องครับผม เพราะว่าตัว รีโมทเนี่ยลักษณะเหมือน gyroscope ก็คือมี balance อยู่ ใช้การหัก อ่า ใช้การหักข้อมือนะครับ อ่า ลองเล่นดูนะครับ แล้ว ใช้ดูเนี่ย ข้อเสียมันอ่ะ ข้อเสียของตัวนี้ก็คือเวลาที่เราใช้ Magic Remote ไปแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถกลับไปใช้รีโมทแบบธรรมดาได้เลยครับ มันจะรู้สึกแบบหงุดหงิดมากครับผม ไม่ทันใจไม่ไวนะครับ ถ้าใครได้ลองใช้แล้วนะครับ จะรู้เลยครับว่าการกลับไปใช้รีโมทแบบปกติไอ้เลื่อนซ้ายขวาบนล่างเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากนะครับผม อ่า นะฮะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูราคากันบ้างดีกว่า นะครับ อันนี้เกริ่นคร่าวๆแล้วกันเพราะว่า อ่า ไม่อยากเจาะลึกเจาะลึกไปมากนะครับผมว่าผมสไตล์การรีวิวก็คือจะเป็นเน้นในการใช้งานนะครับ การใช้งานจริงนะครับผมอ่าเป็นการแบบขายสินค้าโดยปกติ แต่จะไม่ค่อยใส่สเปคมาก เพราะว่าใส่สเปคมากไปบางที อ่ามันเป็นการใช้วิชาการมากเกินไปนะครับอ่า สำหรับช่องผมก็จะดูแบบสบายๆนิดนึงนะครับอันนี้แอปพลิเคชัน YouTube นะครับอันนี้ Netflix นะครับผมนะครับก็มีมาให้หมดแล้วเครื่องนี้นี่เพิ่งเปิดนะครับก็คือเพิ่งแกะก็ยังไม่ได้ล็อกอินอะไรไม่มากก็ส่วนมากก็จะล็อกอินแค่อ่าทีวีนะครับ YouTube นะครับแต่สั่งผ่านสั่งผ่านผมเนี่ยผมดูแลให้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของทีวีออนไลน์ในเรื่องของการลงประกันสามปีนะครับแล้วก็ดูราคา ตรงนี้เปิดตัวมาที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอ่า เราจัดโปรลดไปเลย หมื่นพัน เหลือ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมอ่าครับแต่ เท่านั้นยังไม่พอถ้าเราใช้เงินสดนะครับใช้เงินสดหรือบัตรเครดิตของเซ็นทรัล เงินสดหรือบัตรเครดิตของเซ็นทรัลนะครับ ลดเพิ่มให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะจากราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะลดไปอีก สองพันสามร้อยเก้าสิบ เก้า บาทนะครับก็จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน เท่าไหร่ สองหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อย อ่ะ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทประมาณนี้อ่ะเสีย สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่มีเครื่องคิดเลขที่ที่มือนะครับอ่ะทีนี้ เมื่อลด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเราจะได้ของแถม เป็น จักรยานพับได้นะครับของ Advance นะครับยี่สิบ นิ้วนะครับโช้คกลางมูลค่า สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทอันนี้แถมให้ฟรีเลยนะครับอ่าซื้อทีวีแถมจักรยานนะครับมีที่นี่ครับผมนะครับแต่ลูกค้าบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้า ไม่มีถ้าเกิดว่าอยากจะผ่อนล่ะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้แต่ว่า ในราคานี้นะครับผมอ่าในราคานี้นะ ใครที่ติดต่อเข้ามาใครที่ดูคลิปแล้วแล้วสนใจนะครับโปรโมชั่นนะครับที่ลดเหลือ สองหมื่นสามพัน หมดเขตวันที่สิบสองนะครับก็คืออีกสองวันนะครับวันนี้ที่ผมต้องถ่ายคลิปอยู่เนี่ยวันที่สิบนะครับหมดเขตวันที่สิบสองส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถึงวันที่ อ่าถึงสิ้นเดือนนะครับแต่ว่าราคาจะมีการปรับสมมติว่าเลยจากวันที่สิบสองนี้ไปเนี่ยราคาจะดีขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็เงินสดหรือบัตรเครดิตเซ็นทรัลรูดเต็มเนี่ยลดเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ลดจาก สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับยังไงก็ ถ้ามีราคาเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็ inbox เข้ามานะครับหรือโทรเข้ามาเบอร์โทรจะเป็น ศูนย์ สาม ห้า สอง สอง เก้า แปด หก หก นะครับแล้วก็ Line จะเป็น ไอ ดี เอ็น ไอ ซี สองสี่เก้าเก้า นะครับสองช่องทางนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นอาจจะมีลดเพิ่มก็ได้ หรือราคาอาจจะขึ้นก็ได้ก็อยากให้ทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาเพื่อพูดคุยกันก่อนนะครับอ่านะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ